ให้ฟัง บอกว่ารับสายคนที่เป็นผู้ติดเชื้อเข้ามาประสานขอเตียง ขอโรงพยาบาลรู้สึกปวดใจ เมื่อได้ยินว่าอย่าทิ้งผมนะ เราไม่ทิ้งท่านค่ะอยากจะช่วยแบ่งเบาความทุกข์ของท่านมาให้ได้สักครึ่งหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็ส่งต่อความช่วยเหลือกันนะคะ พอที่จะอุ่นใจขึ้นมาได้บ้าง เมื่อได้มีโอกาสตอบรับท่านว่าส่งตัวท่านแล้ว ติดตามบรรยากาศการทำงานหลังบ้านกับเรา คุณธิดารัตน์อนันตรกิติรายงานเข้ามาเชิญค่ะ
ค่ะจำนวนยอดของผู้ที่ติดเชื้อที่โทรศัพท์เข้ามาขอความช่วยเหลือที่ศูนย์ประสานฉุกเฉินไทยพีบีเอสสู้โควิด สิบเก้า แห่งนี้นะคะขณะนี้มีเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วค่ะในจำนวนนี้นะคะได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนส่วนที่เหลือค่ะอยู่ระหว่างการเร่งประสานหาเตียงให้นะคะภารกิจนี้ค่ะในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ที่เรายังทำควบคู่ไปด้วยก็คือการรับแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์รับปรึกษาปัญหากฎหมายฟรีสามารถโทรเข้ามาได้ค่ะในช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา คุณผู้ชมคะดิฉันอยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งค่ะเป็นญาติของหญิงผู้ที่ติดเชื้อในหมู่บ้านแห่งหนึ่งถนนพหลโยธินแขวงคลองถนนเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร ส่งคลิปวิดีโอเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะที่ศูนย์ประสานฉุกเฉินไทยพีบีเอสสู้โควิด สิบเก้า หลังมีสมาชิกในครอบครัวเป็นหญิงอายุ สามสิบเก้า ปีติดเชื้อโควิด สิบเก้า รอเตียงมาสองวันแล้วมีอาการไอเหนื่อยหอบกังวลว่าสมาชิกในบ้านอีกสี่คนจะได้รับเชื้อไปด้วยจึงอยากให้โรงพยาบาลเร่งรับตัวไปรักษาขณะนี้ค่ะครอบครัวนี้นะคะเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงยังคงต้องทำงานด้วยการทำแป้งโรตีส่งขายที่ตลาดเนื่องจากยังมีภาระหนี้สินที่ต้องแบกรับอยู่ค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีลูกสาวของหญิงผู้ที่ติดเชื้อภายในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งเขตบางคอแหลมโดยลูกสาวให้ข้อมูลว่าแม่ของตัวเองตรวจพบเชื้อเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนขณะนี้มีอาการไอเจ็บคอโดยตัวเองและแม่อยู่ร่วมกันภายในห้องพักเล็กๆโดยแยกมุมรับประทานอาหารแต่ยังคงต้องใช้ห้องน้ำร่วมกันเป็นกังวลว่าอาจจะได้รับเชื้อจากแม่ไปด้วยค่ะ เบื้องต้นนะคะเคสของผู้ที่ติดเชื้อทั้งสองครอบครัวนี้นะคะศูนย์ประสานฉุกเฉินไทย พี บี เอส ส่งต่อให้กับประกันสังคมกระทรวงแรงงานโดยมีนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือ ขณะที่ความร่วมมือจากภาครัฐในการส่งต่อผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะไทย พี บี เอส ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงแรงงานในการส่งต่อผู้ที่ติดเชื้อในสิทธิรักษาประกันสังคมโดยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงความร่วมมือในครั้งนี้ว่าเป็นการบูรณาการจากหลายภาคส่วนเพื่อเร่งช่วยเหลือผู้ที่ติดเชื้อให้ได้เข้ารับการรักษาอย่างรวดเร็วค่ะ
กระทรวงแรงงานที่ผ่านมารับเคสมาประมาณเกือบแปดร้อยเคส เราก็บริหารจัดการไปเจ็ดร้อยกว่าเคสแล้วในสำหรับที่เราดีลงานกันอยู่กับไทยพีบีเอสนะครับก็ มีบางเคสที่เราทำแล้วเรามีรู้สึกเราก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจ ในการที่เรา ทำให้เขาสำเร็จ บางเคสเราอาจจะช้าบ้างโดนตำหนิบ้างมันเป็นสิ่งที่เราก็ต้องน้อมรับเพราะบางครั้งเรา รับพร้อมๆกันวันเป็นร้อยเคสบางครั้งก็ไม่ทันนะครับกลับเรียนอย่างนี้เราต้องให้กำลังใจแบ่งเป็น สองสาม กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือทีมแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ ทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณทางครอบครัวของเขาด้วยครอบครัวของทางครอบครัวทางแพทย์ทางบุคลากรทางการแพทย์ด้วยที่เขาให้กำลังใจคนในครอบครัวเขา เราเองต้องให้กำลังใจเขาอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าไม่มีเขาเหล่านี้เราเองก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะเพราะเราไม่รู้จะเอาตรงไหนมาช่วยพวกเรา ประเด็นที่สองเราต้องให้กำลังใจก็คือในส่วนของพี่น้องครอบครัวที่ติดเชื้อโควิดนะครับว่า โรคโควิดถ้า มีการรักษาตรวจพบแล้วก็รักษาเร็วจะทำให้การรักษา หายได้นะครับ
ส่วนกรณีผู้ที่ต้องการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ฟรีนะคะ สามารถเดินทางไปตรวจที่หน่วยบริการตรวจเชิงรุกในพื้นที่กรุงเทพมหานครดังนี้ค่ะ สวนพญาไทพิรม ถนนริมคลองสามเสน ตลาดเอซีสายไหม สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา สวนหลวงสแควร์แขวงวังใหม่ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม วิทยาลัยเทคนิคราชสิทธารามโดยผู้ที่เข้ารับการตรวจจะต้องนำบัตรประชาชนตัวจริงพร้อมกับสำเนา และก็ปากกาส่วนตัวไปด้วยนะคะ เริ่มตรวจตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ส่วนเรื่องของการส่งต่อกำลังใจกับไทย พี บี เอส ค่ะ ขณะที่ทีมข่าวไทย พี บี เอส ก็ลงพื้นที่ติดตามผู้ประกอบการร้านอาหาร คือเชฟกิ๊ก หรือว่าคุณกมลชอบดีงามเจ้าของร้านอาหารเลิศทิพย์ ซอยลาดพร้าววังหิน เจ็ดสิบ เขตลาดพร้าวที่ถึงแม้จะได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐบาลจนยอดขายลดลงไปกว่าร้อยละแปดสิบ แต่ก็ยังคงทำหน้าที่เชฟค่ะ ด้วยการปรุงอาหารไปบริจาคให้กับแคมป์คนงานถึงวันละ หนึ่งพัน กล่อง ตามที่ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือผ่านทาง Facebook และก็ ไอ จี ส่วนตัว โดยวัตถุดิบการทำอาหารส่วนหนึ่งนะคะ ได้รับสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจบุญที่นำมามอบให้ ทั้งหมูไก่ซอสปรุงรส รวมถึงเกษตรกรที่นำผลไม้มาร่วมบริจาคด้วยค่ะ อย่างเช่นวันนี้ค่ะที่มีเจ้าของผลิตภัณฑ์ยี่ห้อมารีไรซ์ก็นำเส้นหมี่ปรุงรสมาร่วมบริจาคให้กับเชฟกิ๊กนำไปเป็นวัตถุดิบปรุงอาหารส่งไปช่วยแคมป์คนงานอีกด้วยค่ะ
ครับอันดับแรกเลยนะครับก็อยากให้พี่ๆทุกคนที่อยู่ในแคมป์หรือว่าจะเป็นชุมชนต่างๆหรือว่าคนไทยทุกๆคนเลยคือ ได้รับอาหารที่ที่ทางผมแล้วก็เพื่อนๆในโซเชียลหรือว่าแบบทุกๆคนที่อนุโมทนาบุญมานะครับอยากให้มีกำลังใจเปิดอาหารมาขอให้มีความสุขก่อนขอให้มีกำลังใจสู้ต่อก่อนเห็นอาหารสวยๆเห็นได้ทานอาหารอร่อยๆมีกำลังใจสู้อย่าท้อแล้วก็ที่สำคัญคือคือดูแลรักษาตัวเองดีๆใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็ ปฏิบัติตามมาตรการของรัฐให้เข้มงวดนะครับคือเขาไม่ให้ให้ออกไปไหนก็คืออยู่ในพื้นที่แล้วก็ อยู่ในที่ที่ตัวเอง คิดว่าปลอดภัยที่สุดนะฮะแล้วก็เขาต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่คนที่บริจาคมาเองหรือว่าเพื่อนๆในโซเชียลหรือว่าเพื่อนๆศิลปินดาราต่างๆนะครับที่ที่ช่วยกันก็อยากขอบคุณจากใจจริงๆ
ในวันนี้ค่ะเชฟกิ๊กจะส่งไปช่วยแคมป์คนงานก่อสร้างทั้งหมด สาม แห่ง คือแคมป์คนงานย่านพระรามสาม ย่านถนนชัยพฤกษ์ และก็สุขุมวิท ยี่สิบหก ค่ะ โดยเมนูวันนี้ค่ะเป็นข้าวไก่เปรี้ยวหวานฮ่องกง ข้าวหมูมะนาวฮองเฮา แล้วก็ข้าวกะเพราเนื้อโตเกียวค่ะ ซึ่งเชฟกิ๊กตั้งใจว่าจะทำอาหารดีๆด้วยวัตถุดิบคุณภาพที่ดีไปช่วยชุมชนแล้วก็แคมป์คนงานเหล่านี้ให้ได้ จนกว่าจะพ้นมาตรการล็อกดาวน์แคมป์คนงาน สามสิบ วันค่ะ คุณผู้ชมคะไทย พี บี เอส เปิดพื้นที่ร่วมส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ คนที่มีต้องการจะให้และคนที่ขาดต้องการจะรับนะคะ สามารถให้เราเป็นสื่อกลางส่งต่อความช่วยเหลือแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าหากคุณผู้ชมเองนะคะ ไปพบเห็นเรื่องราวดีๆนะคะ สังคมช่วยเหลือสังคมในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ก็สามารถส่งคลิปวิดีโอมาแบ่งปันให้กับเราได้ค่ะ โดยเรานะคะจะนำคลิปออกอากาศเพื่อส่งต่อกำลังใจให้กันและกัน โดยสามารถส่งคลิปวิดีโอนะคะมาได้ที่ แอสไซ ร้องทุกข์ไทย พี บี เอส นะคะ ส่วนผู้ที่ต้องการขอความช่วยเหลือก็ยังคงทำได้อยู่นะคะ ด้วยการโทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณธิดารัตน์คะจับมือกันไว้แน่นๆนะคะฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปพร้อมกันค่ะ
ขอบคุณครับ